สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันในประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากนะฮะ คือเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับการทำบุญของชาวพุทธในบ้านเรานี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะเรื่องนี้
คือผมไปเจอข้อมูลมาจากบทความหนึ่งในสุรินทร์ร้อยแปดเขาชี้ว่าเออหลายๆคนมองการทำบุญนี่คล้ายๆกับลงทุนเลยนะ
อือหือ ยังไงคะลงทุน
แบบว่าทำเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างกลับมา ไม่ว่าจะเรื่องเอ่อร่ำรวยหรือว่าขอให้พ้นเคราะห์พ้นโศกอะไรไป
อ๋อ ค่ะค่ะ ภาพนั้นคุ้นเคยอยู่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่บทความนี้เขาก็มองต่างมุมไปว่าจริง ๆ แล้วแก่นแท้มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันนี่แหละครับว่า ความหมายเดิมๆของการทำบุญตามหลักพุทธจริง ๆ เนี่ย เทียบกับที่เราเข้าใจกันอยู่ทั่วไปมันต่างกันยังไง
ค่ะ
คือมันเป็นภาพที่เราเห็นบ่อยๆจริงๆเนาะเวลาคนไปทำบุญก็จะอธิษฐานขอโน่นขอนี่กลับมาเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
แต่บทความก็แย้งว่า เออ นี่อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากหัวใจหลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนหรือเปล่า ที่จริง ๆ เน้นเรื่องการละกิเลสมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ตรงนี้คือจุดต่างสำคัญเลยระหว่างเอ่อพุทธธรรมดั้งเดิมกับสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าพุทธแบบชาวบ้านหรือ folk Buddhism อะค่ะ
พูดแบบชาวบ้าน
ค่ะ ซึ่งบางทีมันก็จะมีการผสมผสานความเชื่อท้องถิ่นหรือความเชื่ออื่น ๆ เข้าไปด้วย คำสอนเดิมจริง ๆ ท่านจะเน้นเรื่องปูชา คือการบูชาคุณธรรม หรือการชำระล้างใจเราเองเนี่ยแหละค่ะจากกิเลสหลักๆ โลภโกรธหลง
อืมฮึ
โดยที่ไม่ได้มุ่งว่าทำแล้วจะต้องได้อะไรภายนอกกลับมาเป็นหลักใหญ่
ครับผม
ลองดูที่เอ่อฐานของการทำความดีหรือที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสามนะคะ จะเห็นภาพชัดขึ้น
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อันแรกก็ทานามัยคือการให้ทานเนี่ย คุณค่าจริง ๆ มันอยู่ที่ใจที่สละออกไป สละความตระหนี่ความยึดติดในของ ไม่ได้วัดกันที่ว่าของแพงแค่ไหน แต่คือการที่เราได้ปล่อยความโลภในใจเราออกไป ใจมันก็จะเบาขึ้น
อ๋อ คือเน้นที่ใจเราเป็นหลัก
ใช่ค่ะ อันที่สองศีลมัย การรักษาศีล คุณค่าก็อยู่ที่การฝึกฝนตัวเอง การข่มใจ บังคับตัวเองไม่ให้กายวาจาเราเนี่ย มันไหลไปตามอารมณ์ความอยาก ความโกรธ มันคือการสร้างความเข้มแข็งให้ใจเรา
ครับ
ส่วนอันที่สามภาวนามัย การเจริญภาวนา อันนี้ก็คือการฝึกจิตให้สงบ แล้วก็ให้เกิดปัญญา ให้มองเห็นอะไรตามความเป็นจริง เพื่อที่เราจะได้คลายความไม่รู้ความหลงผิดต่างๆ
อืม
เป้าหมายรวมๆของทั้งสามอย่างนี้ ก็คือใจที่มันสงบ มันเบา แล้วก็เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ
เข้าใจเลยครับ
แต่ทีนี้พอมาเป็นความเข้าใจแบบชาวบ้าน ที่บางทีอาจจะปนๆกับความเชื่อเรื่องโชคลาง เรื่องเทพเจ้าอะไรต่างๆ บุญก็อาจจะถูกมองเปลี่ยนไปนิดนึง กลายเป็นเหมือนเอ่อสินค้าทางจิตวิญญาณอย่างที่ว่า
สินค้าทางจิตวิญญาณ
ค่ะ คือทำบุญเหมือนซื้อประกัน ซื้อความสบายใจ ป้องกันภัย หรือสะสมแต้มไว้ใช้ต่อรอง ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยบ่อยครั้งมันถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว หรือความอยากได้ที่มันซ่อนอยู่ เหมือนเป็นวิธีจัดการกับความไม่แน่นอนในชีวิต
ฟังดูแล้วเป้าหมายจริง ๆ คือการขัดเกลาตัวเอง ลดละกิเลสเนาะ แต่ว่าเอ่อในทางปฏิบัติเนี่ยครับ คนทั่วไปอาจจะยังรู้สึกว่าแหมทำดีมันก็น่าจะได้อะไรดีๆ กลับมาบ้างสิ มันผิดหลักเลยเหรอครับ หรือว่ามันก็เป็นธรรมดาของคน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริงๆ ผลของกรรมดีหรือบุญเนี่ย มันก็มีอยู่ตามเหตุปัจจัยของมันนะคะทำดีก็ได้ดี อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าเจตนาตอนที่ทำอะค่ะ การตั้งใจทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทนโดยตรงเนี่ยแหละที่คำสอนชี้ว่ามันอืมไม่ใช่แก่นแท้ของการปฏิบัติเพื่อจะพ้นทุกข์
อ๋อ ตรงเจตนานี้เอง
ใช่ค่ะ มีคำสอนที่ชัดเจนมากๆของหลวงปู่ดูลย์อตุโล ที่บทความเขายกมาท่านพูดตรงมากเลยนะคะ ท่านบอกว่าการทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทนเป็นการค้าขายไม่ใช่บุญ การค้าขายทางศาสนาเป็นกิเลสไม่ใช่ทางพ้นทุกข์
โอ้โห คมชัดมากครับ
ชัดเจนมากค่ะ คือท่านชี้เลยว่า เมื่อไหร่ที่เราทำบุญแบบมีเงื่อนไข แบบแลกเปลี่ยนปุ๊บ มันก็กลายเป็นการค้ากำไรไป ซึ่งมันเกิดจากกิเลสนั่นแหละ คือความโลภอยากได้กับความหลง คือคิดว่าเราซื้อความสุขซื้อความสำเร็จได้ ซึ่งมันไม่ใช่ทางไปสู่ความสงบเย็นที่แท้จริง
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถ้าเราเข้าใจผิดไปแบบนั้น มันก็มีผลกระทบตามมาด้วยสิครับ
แน่นอนค่ะ มีผลกระทบทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อภาพรวมของศาสนาด้วย
อย่างต่อตัวเองนี่เป็นยังไงครับ
ก็คือแทนที่เราจะได้ลดละกิเลสตามเป้าหมายเดิม มันอาจจะกลายเป็นการเพิ่มกิเลสโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
เพิ่มเหรอครับ
ค่ะ เพราะยิ่งคาดหวัง ยิ่งอยากได้ใจมันก็ยิ่งผูกติดกับผลลัพธ์ พอไม่ได้ดังหวังก็อาจจะทุกข์ผิดหวัง หรือถ้าได้มาก็อาจจะยิ่งโลภมากขึ้นไปอีก ใจมันก็เลยหนักไม่เบาสบาย แล้วก็อาจจะยิ่งห่างจากเป้าหมายเรื่องความพ้นทุกข์ไปเรื่อยๆ
อืม จริงด้วยครับ แล้วผลต่อศาสนาล่ะครับ
ผลต่อภาพรวมของศาสนาบ้าจะเสี่ยงทำให้ความสำคัญของการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจจริง ๆ มันลดลง ไปเน้นกันที่เรื่องเอ่อพิธีกรรม การทำบุญใหญ่ ๆ การบริจาคเยอะๆ หรือบางทีก็มีการแข่งขันกันทำบุญ
ครับครับ เห็นอยู่บ้าง
ซึ่งถ้ามันเบี่ยงเบนไปจากสาระสำคัญเรื่องการฝึกฝนตนเองมากๆ มันก็อาจจะทำให้แก่นของศาสนาดูเจือจางลงไปได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าหัวใจของการทำบุญในมุมมองพุทธศาสนาแบบดั้งเดิมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนเพื่อหวังกำไรหรือหวังดอกเบี้ยทางใจอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่คือการฝึกฝนเพื่อละวางความยึดติดของเราเอง โดยเฉพาะความยึดติดในตัวเรา ในผลที่เราอยากจะได้ การให้ทาน การรักษาศีล การภาวนา มันเลยเป็นสิ่งที่ดีในตัวมันเอง
ถูกต้องค่ะ มันดีงามในตัวมันเอง
เพราะทุกครั้งที่เราทำเราก็ได้ฝึกใจเราให้มันเป็นอิสระ มากขึ้นจากกิเลสจากความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นต่าง
ใช่เลยค่ะ นั่นคือเป้าหมายหลัก
ๆ ครับผม ก่อนจะจบการคุยกันวันนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึง ให้ลองสังเกตใจตัวเองกันดูนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เราทำความดีอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ก็ตาม แล้วเราทำด้วยใจที่อยากจะทำจริง ๆ และพอทำเสร็จ เรารู้สึก ใจมันเบาขึ้นมา โล่งๆ โปร่งๆ ไม่ได้ไปพะวง หรือเฝ้ารอว่า เอ๊ะ ฉันจะได้อะไรตอบแทนกลับมาหรือเปล่า
อือหือ
ความรู้สึกสบายๆ ผ่อนคลายแบบนั้นแหละครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกเราก็ได้ว่า เรากำลังเข้าใกล้ความหมายของการทำบุญที่แท้จริง ตามเจตนารมณ์ดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าอยู่หรือเปล่า ลองไปพิจารณากันดูนะครับ